โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผม Jin HoNo วันนี้อาจจะเสียงแตกแล้วนะทุกคน โควิดทำพิษอีกแล้วนะครับผมวันนี้เสียงแตกอีกแล้วนะฮะโอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวน้องตัวใหม่น้องคุกกี้โรลี่เบอร์รี่นะผมโฮลี่เบอร์รี่ดีกว่าเมื่อกี้พูดผิดขออภัยด้วยนะครับผมเป็นน้องตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะทุกคนแล้วก็ผมเพิ่งได้มาจากคลิปก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะโกงกันยังไงนะครับผม เออเพื่อไม่การเสียเวลานะทุกคนมา น้องเป็นสายพลังป้องกันนะครับผม พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า ค่อนข้างจะสูงมากๆในสาย Defense นะครับผมส่วนต่อมา Attack อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ค่อนข้างจะอยู่น้อยนะทุกคนไม่ค่อยเน้น Attack เท่าไหร่ส่วนต่อมาก็จะเป็น Defense อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม นะครับผมค่อนข้างสูงมากๆส่วนต่อมาเป็น Speed นะผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ค่อนข้างจะสูงนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ออกก่อนดีเสมอนะครับผม ผมบอกเลยว่าเป็นตัว support เพื่อนได้แล้วก็เป็นตัว damage เพื่อนได้เหมือนกันนะครับผมส่วนของ rune ที่ผมใช้นะทุกคนผมคิดว่าใช้ยืนถึกดีพอสมควรเล่นได้สองแบบนั่นก็คือ Swift View หรืออ่าดูดเลือดวิวก็ได้นะครับผม RTA ผมใช้เป็นดูดเลือดวิวนะครับทุกคนเพราะว่าไว้ยืนแทงตอนหลังๆมันป่วนพอสมควรมันเหมือนคล้ายๆกับน้องน้องลิงลมเวอร์ชั่นอ่าโฮลี่เบอร์รี่น้ำอ่ะทุกคนประมาณนั้นเลย อ่าดีกว่าตรงที่ว่าโจมตีน้องน้องก็โต้กลับเหมือนกันนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปใส่โต้กลับก็ได้ใส่เป็นเนเมก็ได้ใส่เป็นวิวก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมส่วนของผมชอบเป็นดูดเลือด อ่าวิวมากกว่านะครับส่วนช่องสองเป็น speed แน่นอนครับผมต้องไวพอสมควรนะส่วนช่องสี่ก็จะเป็นอ่า defense ไปเลยช่องหกก็จะเป็น defense ไปเลยนะครับผมพวกนี้จะมี off อ่า เอช พี สูงพอสมควรนะทุกคนอืมเพื่อทำให้ เอช พี ตัวเองดันขึ้นสูงนะครับผมบวกหลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่าสามถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กำลังดีนะครับผมสำหรับผมนะในความคิดตัวใหม่เลยส่วน Defense นะครับผมอ่า หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กำลังดีนะครับผมส่วน speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กำลังดีนะครับผมส่วนคนที่ใส่ Swift ก็น่าจะไปสักประมาณร้อย เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงอ่าสองร้อยได้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะทุกคนแม่นยำ เน้นนิดนึงนะทุกคนถ้าอยากจะป่วนนะครับผมไม่ทำ damage มากป่วนนะก็เป็น แม่นยำสักสี่สิบ สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมอืม ส่วน stat ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับน้อง Holy Berry นะครับผมเดี๋ยวไปดูใน skill ของน้องกันบ้างว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับมาดู skill ของน้อง Holy Berry กันนะครับผม skill แรกทำการ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยั่วยุศัตรูหนึ่ง turn แล้วก็สร้างความเสียหายตามพลังป้องกันของตนเองหรือตาม defense นะครับผม ติดยั่วยุด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเยอะมากๆนะครับทุกคน ยั่วยุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้โคตรจะดีเลยนะทุกคนอืมส่วนต่อมา skill สองนะผมปลดล็อกเอฟเฟกต์เสริมบางอย่างออกนะทุกคนแล้วก็เร่งเกจให้กับพรรคพวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือปลดล็อกหรือล้าง buff ออกนะทุกคน ล้าง buff ของพวกพวกออกแล้วก็ ทำการเร่งเกจนะครับ <coughs> อันนี้จะดีมากๆนะทุกคน จะโคตรดี มันเร่งเกจได้แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนะเข้า turn เร็วขึ้นนะครับผม ส่วนต่อมา signature นะครับผม เป็น skill ติดตัวเมื่อ พรรคพวกของเราถูกโจมตีนะผมมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นโมฆะแล้วก็ตัวเราก็จะทำการออก turn ทันทีนะครับผมทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มาโจมตีพรรคพวกของเราหรือว่าโจมตีเรานะทุกคนแล้วก็สวนกลับโดยที่จะทำการติด stun ด้วยความแรงขึ้นอยู่กับพลังป้องกันของเราด้วยนะครับผม อันนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะทุกคน จาก skill แรกอ่ะมันจะทำการยั่วยุใช่ไหมทุกคนแต่ skill เนี่ยมันจะทำการติด stun นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ skill ของน้อง Holly Berry นะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูใน arena ดีกว่าว่า skill ของน้องเป็นยังไงนะครับผมปะไปดูกันโอเคครับผมเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาไว้แค่สองตัวพอเนาะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะยืน แท้งไหวหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าดูจากสภาพน่าจะไหวอยู่นะโอเคปะไปดูกันว่า skill น้องทำงานยังไงนะครับผม โอเค ตอนนี้ยังไม่บล็อกนะทุกคน เปิดขึ้นมาก่อน เสร็จปุ๊บเร่งเกจให้ เรียบร้อยครับผม มา มาดูกันว่าจะโมฆะตอนไหนนะครับทุกคน โอเค จับติด provoke นี่ครับผม มันจะติด provoke นะฮะทุกคน ปึ๊บ ติดหลับ โอเค ยังไม่โต้กลับเลย โอเค ยังไม่โดนโต้กลับเลยทุกคน เปอร์เซ็นต์มันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันน้อยมากๆนะทุกคน โอเค ติดโต้กลับแล้วเรียบร้อย โอ้โห อันนี้คือข้อเสียของน้องเลยนะทุกคน เรื่องของการติด ซี ซี อะไรเงี้ย ต้องมีตัว support ที่โอเคพอสมควรด้วยนะครับผม นี่ไง นี่ไง ติด ติดสวนไปดี โบ๊ะเข้าไป นี่ครับ อันนี้คือข้อเสียเลย เรื่อง เรื่องติด stun นี่คือข้อเสียของน้องเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาตัว support ที่ดีกว่านี้ไปนะครับ เอาเป็น ลูลูแทนแล้วกัน มา เอาเป็นลูลูแทนนะทุกคน โอเค เอานี้ support ไว้แล้วก็เอาลูลูแทน เนี่ยข้อเสียมันคือ stun นี่แหละทุกคน ล้าง buff ได้ก็จริงแต่ว่าเรื่องของ stun นี้ก็ต้องควรระวังนะ มา จัดการตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน บล็อกไม่ติด ถ้าฉากเมื่อกี้มีเราติดไปด้วยอ่ะไอ้นั้นอ่ะติด โอเค จัดไปบล็อก ถ้าตัวโจมตีหมู่อะไรอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ในการเราเราจะออก อี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็สูงนะทุกคน โอเคเกิดมาด้วย เอ้า อยู่ผิดตัว ไม่เป็นไรครับทุกคน มาโบะ โอวกมาก่อน เออติดเห็นไหม ถ้าไปคู่กับลิงก็น่าจะสนุกนะทุกคน แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยอ่ะผมไม่แน่ใจว่าถ้า up skill แล้วเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าถ้าตัวตีหลายๆฮิตหรือตัวที่ออกบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกนะทุกคน แต่มันน้อยเหลือเกินอ่ะ โอเค ติด ไม่ติด หรือว่าติดว่าไม่รู้เมื่อกี้มองไม่ทันนะทุกคน โอเคยังเงียบนี่คือข้อเสียจริงๆเลยอ่ะมันต้องมีปีกมาคุมหัว ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคสำหรับสายตั้งรับนะครับทุกคนอืม มันโอเคโอเคมากๆสำหรับสายตั้งรับ แต่ว่า สายพวก บุกอะไรอย่างนี้จ๋าๆไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เหมือนเอาล้าง buff กับเร่งเกรดนั่นน่ะ มาเล่นคล้ายๆกับอาอาร์คไฟดีกว่านะทุกคนคือเอามาล้าง buff เอาอ่าเอามากันแบบรี buff แดงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับอืม เท่าที่ดูไม่ต้องไปไวมากขนาดนั้นก็ได้นะทุกคน ตามที่คิดเลยคือ ถ้าจะเล่น Swift จริงๆอ่ะแล้วไปเน้นเร่งเกรดอ่ะอันนั้นก็พอเล่นได้นะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังไม่สุดพอที่จะ อ่าดึงความสามารถของน้องออกมาได้อ่ะอืมทุกคน เพราะว่าน้องมันสายตั้งรับนะครับผมโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับน้องคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่นะครับผมถ้าผมพูดไม่ชัดขออภัยด้วยจริงๆนะทุกคนผมเปล่งเสียงออกมาเต็มที่แล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีบางช่วงที่ผมเสียงแหบหรือว่าเสียงขาดขาดหายหายๆต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมตัวนี้ผมสรุปก่อนเลยนะทุกคนก็เป็นน้องที่อ่าไปได้สำหรับพวกสายยืนแท้งดีกว่านะทุกคนถ้าไปสายพวกอ่าเร่ง speed จ๋าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอืมพวกนี้รอสวนดีกว่านะทุกคนอืมส่วน รูนที่ผมแนะนำจริงๆก็น่าจะเป็นดูดเลือดนะครับผมดูดเลือดแต่สวิฟนี้ถ้าใครอยากจะเอาลองไปเล่นก็ลองดูก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็ใครที่มีเซตรูนดีๆก็บอกกันด้วยละกันนะทุกคนตัวนี้มันยังตัวใหม่เนาะยังไม่ค่อยมีคนได้ใช้สักเท่าไหร่แล้วก็สามารถไปได้ อ่า ในเนื้อหาไหนบ้างในเนื้อหา Guild War Siege War แล้วก็ RTA ได้บางตาเฉยๆนะครับผมอย่างพวกเจอพวกน้าเอ้ยเจอพวกไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปได้นะครับผมอืม แล้วเจอกันในคลิปหน้านะทุกคนถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวหายดีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมา live stream นะทุกคนแต่ว่า ถ้าผมรู้สึกดีจริงๆผมก็จะมา live stream ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย